สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการชม
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ รายการของเราในรอบนี้ เรามีทีมงานทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน แต่นาทีนี้เรามากันก่อนนะสองคน เพราะฉะนั้นเข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการทุกรอบ เหมือนเดิม กดแชร์ออกไปครับอย่าลืมนะ ว่าคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ก็ขอให้ตามด้วยชื่อแบรนด์นะ และตามด้วยคำถามนะอืมแชร์แล้วอืมตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามนะอย่าลืมครับกดแชร์ออกไปนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เข้ามากันได้นะครับกดแชร์ออกไปนะเข้ามากันได้เดี๋ยวผมจะแชร์ออกด้วยนะ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้นะคะ หนึ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู สอง พิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามนะคะ ถามคนละหนึ่งข้อนะคะ ดูเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ และพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะ
ข้างหน้านี้เราจะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษานะคะ และสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ก็คือดูไพ่เทพ พลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ สงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวเท่านั้นนะคะ อ่ะ ลองครับ มีคำว่าผู้แชร์แล้วค่ะ เพียว ถามได้เลยนะคะ แชร์แล้ว ชื่อเล่น คำถามมานะคะ เพียว
กดแชร์ได้เลยครับนะกดแชร์ออกไปแล้วเพียวนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับกดแชร์ออกไปกดไลฟ์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราคนละ
ค่ะ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้นซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการเหมือนเดิมนะพิธีกรในรายการนี้ก็เป็นท่านอาจารย์โอนะเอามาครับกดแชร์ออกไป
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์ก่อนเป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล
แชร์แล้้ว
ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ ข้างหน้านี้จะดูเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ
อืม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู แล้วพิมพ์
แชร์แล้ว นะ
ก็ดูไปแล้วนี่เบี้ยเลี้ยงได้ไหมครับเนี่ย
ได้ได้ได้มีโอกาสได้อะ
เออ ถามคำถามใหม่มานะเพราะคำถามนี้ตอบไปแล้วนะเพียวคลิปที่แล้วตอบไปแล้วนะเพียวว่าทำได้เบี้ยเลี้ยงนะคะใช่ไหม
ยุ้ย เออ
อันนั้นใช่คำถามเดียวกันปะ
ใช่คำถามเดียวกัน
งั้นงั้นคลิปนี้เพียวถามคำถามอื่นนะคะ ให้สิทธิ์ถามอีกคำถามหนึ่งนะคะ แชร์แล้วค่ะยุ้ยความรักค่ะชีวิตคู่ตอนนี้ คุณยุ้ยนะคะกับเรานะคะ
ไม่ค่อยดีไม่ดีเลยครับนะพาไปทำบุญหน่อยนะไพ่เดท
สามวันนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะให้พ้นไปสามวันก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจด่วนตัดสินใจแบบแยกทางกันหรืออะไรนะคะอย่าเพิ่งนะภายในสามวันนี้นะให้ผ่านไปก่อนในสามวันนี้นะคะ เออ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยค่ะอ่าตรงๆมันเหมือนกับว่าไม่อยากพูดตรงๆก่อนนะเอาจริงๆแล้วคือแบบว่า ทำให้คู่สามีภรรยาเขาบาดหมางใจกันมันจะไม่ดีนะคะ ดูแค่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ให้พ้นสามวันนี้ไปก่อนนะคะอืม
นะมาครับกดแชร์แล้ว
อาจารย์ทอมมีอะไรจะพูดไหมภายในสามวันนี้เขาต้องทำยังไงคะ
ต้องมาลงนะหน้าทอง
เอาดีๆเอาดีๆดี
สาริการินทอง เสริมดวงเสริมราศีโดยท่านอาจารย์โอ
ไอ้พูดเข้าตัวเองงั้นละคะ
ไปปล่อยสิ่งมีชีวิตอะ
ใช่
ปลาไหลอะไรเงี้ยเพื่อให้ชีวิตไหลลื่น
ปลาไหล ปลาไหลปลา หน้าเขียงหรือว่าจะถ่ายชีวิตโคกระบือก็ได้นะคะร่วมกันร่วมบุญคนอื่นเขาก็ได้หรือจะไปทำเองก็ได้นะคะแล้วแต่เลยนะคะ
อืม กดแชร์ออกไป
จำปูนค่ะพี่ชื่อหนึ่งรู้สึกยังไงกับเราคะตอนนี้
เขาไม่แน่นอนนะ
เขายังผิวเผินกับเราอยู่เลยค่ะเหมือนเขาผ่านๆหรือเปล่า
ต้องมาลงนะหน้าทอง
อาจจะยังไม่ได้สนิทลงลึกอะไรมากเงี้ยค่ะนะ
สาริการินทอง เสริมดวงเสริมราศีกับท่านอาจารย์โอนะเออ <laughs> โดยมีท่านอาจารย์โอ
ค่ะก็
มาเป็นประธาน
ดูเรื่องทั่วไปสามวันนี้เท่านั้นนะคะข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีนะคะอ่ะส่วนไพ่เทพพลังจิตและตัวลงตัวเทพสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะติดต่อมาได้ค่ะ
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า ไป
แชร์แล้วค่ะพึ่งการงานจะมีลูกค้าเยอะไหมคะ
แต่ดูให้นะ ไม่ค่อยมีครับช่วงนี้เครียดหน่อยสามวันนี้นะ อืม
คือเอาจริงๆนะคุณอะไรเนี่ย หือ
ให้สวดพระคาถาเงินล้านหน่อย
กำลังตัดสินใจอยู่จริงๆค่ะว่าจะเลิกดีไหมขอบคุณค่ะ
อื
เนี่ย
ม
แล้วเดทอ่ะ
ไพ่มันไม่ค่อยดี
จะรอดไหมเนี่ย
ไพ่ไม่ค่อยดีต้องมาลงนะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง หรือเอาอินมหาเสน่ห์ไปบูชานะ นี่เป็นความลับของสำนักอาจารย์โอ
และอาจารย์ท็อปค่ะ
ที่ไม่เปิดเผยเคล็ดลับนี้ให้ใคร นะ มีท่านอาจารย์โอที่รู้เห็นเรื่องนี้อยู่นะ เอามา
อินมหาเสน่ห์เนี่ยเรียกเสน่ห์ดีมากเลยค่ะ เป็นพรเมตตามหานิยมรุนแรงนะคะ
คุณพึ่งไปสวดพระคาถาเงินล้านเสริมดวงเสริมราศีหน่อยนะ
คุณเพิ่งจะมีลูกค้าเยอะไหม
ซ้ำไม่ไม่มีไม่มีเมื่อกี้ไพ่มันขึ้นไปแล้ว
ไพ่ว่า
นะสิบดาบ
เฮ้ยจริงเหรอ
เอ้ยแปดดาบแปดดาบมันเครียดนะ
อ๋อแปดดาบเหรออืม
อืม สัมปจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพคาปรยันติพระมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหเตพุทธมาอาอุนโมพุทธายาวิเรทิโยเรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสเสเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามมานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเรเพียว
จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
อืม
เมื่อกี้ตอนที่ท็อปอ่ะกำลังเริ่มสวดอะตาโอกระตุกแบบด้านซ้ายแรงมากเลยอะสองสามที
กำลังจะมีเงินเข้ามาครับ
จะบอกว่าเพียวอะให้สถานะมาด้วยนะคะสามความรักสั้นๆน่ะ ความรักสั้นๆขอสถานะด้วยว่าโสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ
เขามีแฟนอยู่แฟนใช่เมื่อวานเขาเล่าให้ผมฟังแล้วนะเอามา
อ้าวจริงป่ะ อ่ะโอ้ย
ไม่ค่อยดีนะเพียวนะไม่ค่อยดีนะช่วงนี้นะควรจะเอ่อไปคุยเล่นหรือส่งแชทหรือส่งไลน์ไปนั่งคุยกันมั่งเพราะว่ามันเหมือนกับไกล นะห่างไกลหน่อย นะ
ตกใจอะ
เออนะไม่ค่อยดี
เพียวทำไมออกแบบนั้น ให้ให้พ้นสามวันนี้ไปก่อนนะคะ คือ ไม่ดีเลยอ่ะสามวันนี้ขอให้มันพ้นสามวันนี้ไปก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจจะเลิกกันหรือจะอะไรนะ
มันมันไม่มีมันมันไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีช่วงนี้มันเหมือนกับมันอยู่ห่างกันเกินไปประมาณเนี้ยนะอ่ะนะเพียวเอ้ยนะกดแชร์แล้วตามเดชีแบรน
พูดพูดเหมือนเดิม อืม
และตามด้วยคำถามถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการที่มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการเหมือนเดิมเหลือเวลาอีกสักอีกประมาณสองนาทีเศษนะครับนะใครที่จะเข้ามาก็เข้ามาได้ในเวลานี้ดูที่คำว่าสดถ้ามีคำว่าสดอาจารย์โอจะไปที่รายการอะไรต่อนะ
ยิปซีโอสิริกรค่ะ เพจยิปซีโอสิริกรค่ะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
เดี๋ยวจบรายการนี้จะไปต่อเอ่อไปต่อรายการดูดวงคนละหนึ่งคำถามในเพจยิปซีโอสิริกรต่อนะคะ
<coughs> นะคุณพึ่งนะไปสวดพระคาถาเงินล้านเสริมดวงเสริมราศีหน่อย
ถึงเวลายัง ถึงยัง
เดี๋ยวขอดูเวลาหน่อยยังไม่น่าถึง ยังเหลืออีกหนึ่งนาทีเศษ
อืมหนึ่งนาทีครึ่งนะคะ
อามาครับนะเข้ามากันได้
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ
ว
แล้ว คุยกันตอนโอ้นนั่งหลับเหรอ
อืม
โอ้
กดแชร์แล้ว
เมื่อคืนนี้หลับผล็อยไปด้วยความเพลีย แท็บเล็ตมือถือไม่ได้ชาร์จเลยมาชาร์จตอนตื่นตอน
แชร์แล้วไปสวดพระคาถาเงินล้านเสริมดวงเสริมราศีโดยท่านอาจารย์โอ
เมื่อกี้อาจารย์โอก็สวดนะ สวดคาถาเงินล้าน สวดคาถามหาจักรพรรดินะคะ แล้วเดี๋ยวจะสวดอีก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปติชามิ
สัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสัพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาภิลาภาภวันตุเม
เรื่องความรักครับนะ
มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
ติดต่อบูชาได้ที่นี่นะ
มิเตภาวหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยระโคนายังวรหิงสาวรัทสีวิรัทสาวไรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรอเรอ
ติดต่อเช่าบูชาอินได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอาจารย์โอถือหน่อย Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
มีสี่ขนาดนะคะสี่ราคาค่ะ
และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอาละ รายการในรอบนี้ของเราก็ได้จบลงแล้วนะเดี๋ยวไปเจอกันในรายการยิปซีโอสิริกรครับวันนี้เราจะทำรายการคนมีองค์เร็วหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำต่อซึ่งชดเชยกับเมื่อคืนนี้ที่หายไปไปแล้วครับสวัสดีครับ